เขากาแซ่บนอนกาหลับดีเพราะมันสิไปอ่ามันจะมีฤทธิ์ไปกะกล่อมกระตุ้นระบบประสาทเฮ็ดให้เฮาอารมณ์ดีกินก็แซ่บนอนหลับ กินแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส นะมันมันไปเปลี่ยนอารมณ์ ไปเปลี่ยนอารมณ์แล้วมันเป็นหยังจังค่อยผิดกฎหมายครับบาดนี้ คนเอาไปใช้ผิดประเภทครับ ห่านคนบ่ เห็นดอกมันหอมๆอยู่เอามาซอยครับ ซอยแล้วก็เฮ็ดบังมาบาดนี้ตะกี้บ่ทันมีบังนะครับใส่ขวดเอาก้านหุ้งมันบ่เอาหนึ่งมาเฮ็ดอันนั้นไปก็ดูดก๊อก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 ดูดเอาขวดมันก็แนมมันปั๊บ เอ่ออารมณ์มันครับบาดนี้คนไปติดอารมณ์ตรงนั้นครับ
จริง ๆแล้วเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้สูบดอก
ต่อมากะ เอ่อ ต่อมาก็มาเอาบังไก่ดัดแปลงขึ้นมาคน
มันเป็นยาต้ม
คนว่าอยากสูบเนาะ
ครับบาดนี้
เออ
เอามาดูดดูดไปดูดมาติดอารมณ์ตรงนั้นครับ บาดนี้ต่อมาโลกเจริญมาอันนี้มาบ่ว่าคันบ่ได้สูบ อารมณ์หงุดหงิด ครับบาดนี้ให้ลูกให้ไม่ไปเด้อบาดนี้เปลี่ยนอารมณ์ขึ้นทันทีเลยครับอ้าวว่ามัน ว่ามันเพิ่นเท่านี่ติดต้นอันนี้บ่ติดซ่าเด้นี่ บาดนี้ครับมันไปเปลี่ยนอารมณ์คนครับ เขาก็เลยเฮ็ดกฎหมายควบคุมไว้ซะ กฎหมายควบคุม มันเลยผิดกฎหมายครับ เพราะว่าคนเอาไปใช้ผิดประเภท
คันต้มแล้วมันบ่ติดดอก
คน
มันบ่ติด
คนโบราณ
คันต้มกิน
คนโบราณเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นเลยเอาไปเข้าไว้ในตำรับยาไทยหรือหลายตำรับนะครับ เนี่ยในตำรับยาไทย ตอนนี้พวกคณะ แผนไทยต่างๆเกิดขึ้นมาครับณปัจจุบันนี้ก็เลยไปบ่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเรา ต้มต้นซ่ากินนี่อายุก็ยืนกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับอารมณ์ก็ดี เฮ็ดจังใดเกิดร่วมทีมกันล่ะครับว่า ได้เดินขบวนเอาขึ้นมาเลยครับ หลายต่อหลายมันเป็นสมุนไพรเด้ตะตะกอนมันครับ อยู่ในตำรับยาไทยเด้สมุนไพร พื้นบ้านดีกว่า เอาไปมากก็นี่แหละก็เลยที่มาของมากของกัญชา ต่อมาเฮ็ดจังไดบ้าเนี่ย